ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธปฏิมาปางถวายเนตร เป็นพระพุทธรูปปฏิมาสำหรับบูชา ดาวนพเคราะห์ประจำวันอาทิตย์ พระสมณโคดมยืนถวายเนตร ปลายพุทธศตวรรษที่ 24 แก้วผนึก องค์พระสูง 57 เซนติเมตร ประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการสร้างพระพุทธปฏิมาปางถวายเนตรขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น พระพุทธปฏิมาแก้วผนึกในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งน่าจะเป็นพระพุทธปฏิมาประจำพระชน วรของ พระบรมวงศานุวงศ์ เพราะมี5ชั้นประดับอยู่ อันแสดงถึงพระอิสริยยศ พระพุทธปฏิมาองค์นี้มีลักษณะที่เรียบง่าย เฉกเช่น พระพุทธปฏิมาอื่นๆในรัชกาลนี้ และยังคล้ายกันมากกับพระพุทธปฏิมาแก้วสีต่างๆ ปางถวายเนตร ที่ประดิษฐานในหอพระสุราลัยพิมาน พระบรมมหาราชวัง ซึ่งสร้างขึ้นในรัชกาลเดียวกัน หลังจากที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมา นุชิโนรส ได้ทรงบัญญัติพระพุทธปฏิมาปางต่างๆขึ้นมาแล้ว พระพุทธปฏิมายืนพระหัตถ์ประสานกัน หน้าพระเพลาจึงเรียกปาง ถวายเนตร บูชาพระมหาโพธิ์ อันเป็นสัตตมหาสถานแห่งที่สองในจำนวนทั้งหมด7แห่ง กล่าวคือ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว เสด็จไปประทับตามสถานที่ต่างๆ แห่งละสัปดาห์อันได้แก่ สัปดาห์ที่ 1 ประทับเสมยวิมุตติสุข ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สัปดาห์ที่ 2 เสด็จไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นศรีมหาโพธิ์ ทรงยืนทอดพระเนตรต้นศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตร สถานที่พระองค์ทรงยืนนั้นเรียกว่าอนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่ 3 เสด็จไปจงกรมทางทิศเหนือของต้นศรีมหาโพธิ์ เรียกสถานที่นั้นว่ารัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่ 4 เสด็จไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงเนรมิตเรือนแก้ว และทรงพิจารณาพระไตรปิฎกในเรือนแก้ว สถานที่แห่งนั้นเรียกว่ารัตนจรเจดีย์ สัปดาห์ที่ 5 เสด็จไปทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับใต้ต้นไทร และทรงขับไล่ธิดาพญามาร3 ตน สัปดาห์ที่ 6 ทรงเสด็จไปทางทิศตะวันตกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประทับใต้ต้นจิก มีพายุฝนตลอดสัปดาห์ พญานาคมุจรินจึงแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์ สัปดาห์ที่ 7 ทรงเสด็จไปทางทิศใต้ของต้นจิก ประทับใต้ต้นเกต พระอินทร์เอาผลสมอมาถวาย ท้าวจตุรงคบาลถวายบาตร พ่อค้าสองพี่น้องเอาข้าวตูก้อนข้าวตู ผงมาถวาย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่